หากคุณอ่านพันธสัญญาใหม่ คุณจะเห็นว่าคำหลักที่ผู้คนใช้เพื่อบรรยายถึงพระเยซูคือคำว่าพระคริสต์ซึ่งหมายถึงพระเมสสิยา
แต่ที่น่าประหลาดใจคือ พระเยซูแทบจะไม่เคยใช้คำนี้เพื่อสื่อถึงตัวพระองค์เองเลย พระเยซูกลับใช้คำว่าบุตรมนุษย์ เพื่อแทนพระองค์เอง
บุตรมนุษย์แปลว่าอะไรครับ
วลีนี้มาจากบทสำคัญในพระธรรมดาเนียลที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม ดาเนียลเป็นเชลยสงครามชาวอิสราเอลที่ถูกบังคับให้ไปอยู่ในอาณาจักรบาบิโลน และทำงานให้กับกษัตริย์โหดร้าย ยิงจองหองผู้ทำลายเมืองของเขา
ฟังดูเลวร้ายมาก
ในขณะที่ดาเนียลใช้ชีวิตและทำงานอยู่ในบาบิโลน เขาก็ได้ฝันเห็นคำพยากรณ์แปลกประหลาด คุณพร้อมจะฟังไหม
พร้อมครับ
เขาเห็นสัตว์ร้าย4ตัวคลานขึ้นมาจากทะเลดำมืด สัตว์ประหลาดลูกผสมเหล่านี้น่ากลัว และแต่ละตัวที่ขึ้นมาใหม่ก็น่ากลัวมากกว่าตัวที่ผ่านมา และสัตว์ร้ายตัวที่4นั้นก็ดูกลายพันธุ์จนไม่รู้จะเทียบกับอะไรเลย ตัวนี้โหดร้ายมาก นำความตายและความพินาศไปทั่ว
มันคือตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
ดาเนียลได้รับคำอธิบายว่าสัตว์ร้ายเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ถึงกษัตริย์และอาณาจักรทั้งหลายที่โหดร้ายยิ่งพยอง
โอ้เหมือนกับอาณาจักรที่ดาเนียลถูกจับไปเป็นทาสตอนนั้น
ใช่แล้ว คุณอาจรู้สึกว่าสัตว์เหล่านี้ดูจะไร้รูปแบบ แต่ภาพพจน์ของสัตว์เหล่านี้ถูกนำมาจากแนวคิดสำคัญในพระคัมภีร์ที่ว่ามนุษย์เองคือสัตว์ร้ายเหล่านี้ผู้ที่สามารถจะทำดีหรือทำชั่วได้อย่างมากมาย
เราสามารถทำตัวเหมือนกับสัตว์ได้ด้วย
ถูกต้อง ดูที่หน้าแรกของพระคัมภีร์ พระเจ้าสร้างสัตว์แห่งท้องทุ่งกับมนุษย์ด้วยกัน ทั้งคู่ล้วนมาจากผงคลี แต่จากนั้นมนุษย์ก็ถูกแยกออก และได้รับภารกิจพิเศษในการเป็นพระฉายของพระเจ้า
ดังนั้นแล้วมนุษย์ก็คล้ายกับสัตว์แต่ก็ได้รับการทรงเรียกให้เป็นมากกว่านั้น
ใช่แล้ว มนุษย์จะต้องเป็นตัวแทนของพระเจ้าบนโลกนี้ ปกครองโลกแทนพระองค์เหมือนราชาและราชินี แต่เมื่ออ่านต่อไป มนุษย์กลับถูกหลอกโดยสัตว์ แล้วสัตว์ตัวนี้บอกว่ามนุษย์สามารถเป็นไปได้มากกว่าแค่หุ้นส่วนของพระเจ้า
ใช่เลยบอกว่าพวกเขาอาจปกครองโลกได้ตามใจของตนเองซึ่งฟังดูดีสำหรับพวกเขา
แต่พระเจ้าทราบดีว่านี่จะเป็นหายนะ ดังนั้นพระองค์จึงขับไล่มนุษย์ให้ออกไปอยู่ในอาณาจักรของสัตว์
ความเป็นหุ้นส่วนก็จบสิ้นไป
แต่พระเจ้าให้สัญญาว่าวันหนึ่งจะมีมนุษย์ผู้ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ให้กับสัตว์มาเกิด แต่เขาจะเอาชนะและทำลายสัตว์นั้น ในขณะเดียวกันเขาก็จะถูกมันโจมตี
โอเคดังนั้นแล้วเรื่องราวที่เหลือในพระคัมภีร์จึงเป็นการรอคอยมนุษย์คนนั้นแต่แทนที่จะเป็นอย่างนั้นจากเรื่องแล้วเรื่องเล่าเรากลับเห็นผู้คนที่ทำตัวราวกับสัตว์ร้าย
ใช่ ในเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของคาอิน คนขี้อิจฉาและโกรธอาเบลน้องชายของเขา พระเจ้าเตือนคาอินว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับแรงกระตุ้นอย่างสัตว์ที่เรียกว่าบาป ซึ่งเป็นความชั่วร้ายลึกลับที่คอยกลืนกินมนุษยชาติ พระเจ้าบอกว่าคาอินสามารถควบคุมสัตว์ร้ายนี้ได้ ถ้าเขาเลือกจะทำอย่างนั้น
แต่เขาไม่ควบคุมสัตว์ร้ายนั้นแต่ปล่อยให้แรงกระตุ้นนั้นกลืนกินเขาจนเขากลายไปเป็นสัตว์ร้าย
และหลังจากนี้ลูกหลานของคาอินก็แพร่กระจายความรุนแรงโหดร้ายเหมือนสัตว์นี้ออกไป จนนำไปสู่การก่อตั้งอาณาจักรหนึ่งที่รู้จักกันดีในเรื่องความหยิ่งจองหอง นั่นคือบาบิโลน
โอเคบาบิโลน เร่งเรื่องข้ามมาในอนาคตนี่คือเมืองที่ดาเนียลถูกจับเป็นเชลยและได้รับฝันประหลาดนี้
ใช่แล้ว ทีนี้ให้เราดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปในฝันของดาเนียล เขาเห็นห้องพระบัลลังก์ของพระเจ้า ซึ่งใช้ทำการพิพากษา และพระเจ้าก็ทรงตัดสินให้สัตว์ร้ายถูกประหาร
เยี่ยมเลย
จากนั้นดาเนียลก็เห็นว่าบัลลังก์ของพระเจ้ามีมากกว่าหนึ่ง
โอ้ใช่ครับบัลลังก์ที่มนุษย์ทอดทิ้งไป
ใช่แล้ว ไม่มีมนุษย์คนไหนเลยที่สามารถเอาชนะสัตว์ร้าย และครอบครองเคียงคู่กับพระเจ้าได้จนถึงบัดนี้ ดาเนียลเห็นผู้หนึ่งที่ถูกเรียกว่าบุตรมนุษย์ ซึ่งแปลว่ามนุษย์คนหนึ่ง บุตรมนุษย์ประทับเมฆขึ้นไปยังที่ประทับของพระเจ้า จากนั้นก็นั่งลงบนบัลลังก์นั้นเพื่อปกครองโลก
การเป็นหุ้นส่วนได้รับการรื้อฟื้น
ใช่แล้วยิ่งไปกว่านั้น มนุษยชาติทั้งปวงก็มานมัสการและรับใช้บุตรมนุษย์นี้พร้อมกับพระเจ้า
โอ้นมัสการเหรอ ก็แปลว่านี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานี่คือมนุษย์ที่เป็นพระเจ้า
ถูกต้องเลย ตอนนี้คุณคงเข้าใจเหตุผลแล้วว่าหลายร้อยปีต่อมา เมื่อพระเยซูชาวนาซาเรตมาถึง พระองค์จึงเลือกจะใช้คำว่าบุตรมนุษย์เพื่อแทนตัวพระองค์เอง นี่เพื่อสื่อว่าพระองค์คือมนุษย์แท้ผู้กำลังทำภารกิจการเผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย
พระองค์ถูกล่อลวงให้แสวงหาอำนาจด้วยวิธีการของสัตว์ร้าย
แต่ต่างจากมนุษย์คนอื่นๆที่มาก่อนหน้าพระองค์ พระเยซูต่อต้านแรงกระตุ้นนั้นได้ จากนั้นพระองค์ก็ดำเนินการขับไล่สัตว์ร้ายนี้ออกไปจากชีวิตของผู้คน และพระองค์สอนผู้คนถึงวิธีปกครองสัตว์ร้ายนี้แทนที่จะถูกมันปกครอง
โอเคแล้วเราจะปกครองสัตว์ร้ายได้ยังไงครับ
พระเยซูทำสิ่งนี้โดยการประทานชีวิตของพระองค์
อะไรนะปกครองสัตว์ร้ายด้วยการตายเหรอ
ใช่แล้ว เมื่อพระเยซูถูกตัดสินในศาลของมนุษย์ และถูกพิพากษาให้ประหาร พระองค์ตรัสว่าจากนี้ท่านจะเห็นบุตรมนุษย์นั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และเสด็จมาบนหมู่เมฆ
แต่นี่เป็นตอนที่พระองค์กำลังจะตายไม่ใช่เหรอ
ใช่เลย มองในแง่หนึ่ง ไม้กางเขนก็เป็นเหมือนกับเครื่องทรมานของสัตว์ร้าย แต่พระเยซูมองว่าสิ่งนี้เป็นบัลลังก์ของพระองค์ และบนบัลลังก์นี้พระองค์เปิดเผยความชั่วร้ายในธรรมชาติเบื้องหลังของมนุษย์ให้เห็น โดยปล่อยให้ธรรมชาตินั้นทำสิ่งสุดเลวร้าย จากนั้นพระองค์ก็เอาชนะมัน ด้วยชีวิตและความรักแสนประเสริฐของพระองค์ การประหารของพระเยซูกลายเป็นการยกย่องเทิดทูนพระองค์
ดังนั้นพระเยซูจึงเป็นมนุษย์คนแรกที่เอาชนะสัตว์ร้ายผลก็คือพระเยซูสามารถเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าในการปกครองโลกนี้ได้
ดังนั้นในตอนนี้พระเจ้ากำลังเรียกมนุษยชาติใหม่ให้ปรากฏขึ้นมา เป็นมนุษย์ที่สามารถเอาชนะสัตว์ร้ายได้ด้วยวิธีการอันกลับตาลปัตรเหมือนกับพระองค์
ปกครองสัตว์ร้ายด้วยการตาย
จากนั้นการได้พบว่าชีวิตและฤทธิอำนาจของพระเยซูสามารถกลายมาเป็นชีวิตและฤทธิอำนาจของเราได้ เราจึงสามารถปกครองโลกนี้ในฐานะหุ้นส่วนของพระเจ้าได้ แต่ด้วยวิถีของพระเยซู ด้วยอำนาจแห่งการรับใช้ความถ่อมใจและความรักที่เสียสละตนเอง